เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมต้องเป็นหนูมูสิกะอยู่ข้างองค์พ่อพิฆเนศ ไม่ใช่เพราะหนูน่ารักนะครับ แต่เพราะหนูมูสิกะเป็นสัญลักษณ์ของสติ ปัญญา ความว่องไวและความอ่อนน้อมครับ กาลครั้งหนึ่ง มีหนูตัวหนึ่งที่ไม่ใช่แค่หนูธรรมดา แต่มันเคยเป็นยักษ์ดื้อรั้นที่ไม่มีใครเอาอยู่ จนวันหนึ่ง มันเจอกับองค์พระพิฆเนศผู้ใช้สติและปัญญาปราบมันได้โดยไม่ต้องออกแรงเลยสักนิด แล้วยักษ์ก็ก้มกราบขอขมา และจำแลงกายเป็นหนู องค์พ่อจึงเมตตาให้มันเป็นพาหนะ และตั้งชื่อให้ว่าหนูมูสิกะ ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าองค์พ่อจะเสด็จไปที่ใด ก็จะมีหนูมูสิกะคอยอยู่เคียงข้างเสมอ มีความเชื่อว่าการบูชาและขอพรผ่านหนูมูสิกะ จะช่วยให้พรที่ขอสำเร็จผลโดยเร็ว หนูมูสิกะเป็นสื่อกลางในการรับฟังคำอธิษฐาน และนำไปสู่พระพิฆเนศเพื่อขอพรให้สำเร็จเร็วขึ้น